ออกมาค่ะ ขั้นต่ำ คนนี้ขั้นต่ำ100แปลว่าได้ป่ะผ่านค่ะ เย้ ได้เล่นแล้ว
อะไรคะแคมูล
Log Flume ที่ล่องซุงอะค่ะล่องซุงไป
เด็กจิ๋วน้ำได้ไหมคะ
ไม่รอ ในการเข้าเด็ก นั่งตรงไหนนั่งกับน้องพิมพ์
เดี๋ยวจ๋าพร้อมยังคะลูก
แม่ขับหมกไหม
เย่หน่อยเย่หน่อยเจียว
มันลงแล้ว พี่แม่กอดหนูไว้แน่นๆพี่แม่กอดหนูไว้แน่นๆ
ไปแล้วค่ะเด็กจิ๋ว เย้เสียใจด้วยแคมูลโอ้ยโอ้ยเอาหลังลงค่ะ เอาหลังลงค่ะ เด็กจิ๋ว เย้ แคมูลรู้ยังไปข้างหลังเปียก รู้ยังไปข้างหลังเปียกแคมูล เด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว
มันเหมือนถูกทิ้งลงมา
เด็กจิ๋ว สนุกไหมลูก
คือน้องพิมพ์ตะเกียบมันเหมือนถูกทิ้งลงมานึกออกไหมมันแบบทุบลงมาเลยอ่ะ ไม่เดี๋ยวมีเนินเล็กอีกอ่ะเอาคิมเดี๋ยวมีเนินเล็กค่ะ
เนินเล็กไม่เป็นไรอ่ะจะเปียกไหมอ่ะ
มีเนินเล็กค่ะ อากิมแต่อันนู้นอ่ะทิ้งลงมาเลย
ขึ้นอีกแล้วเด็กจิ๋ว
ไม่ขึ้นด้วยอ่ะ
อะไรแคมูล
น้ำเข้าไปในรองเท้าเต็มเลย
เย้
เปียกหมดเลยอ่ะอะไรวะไหนบอกว่าไม่ค่อยเปียก
นายแคมูลไม่เปียกเลย
พี่น่าจะเปียกค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปเช่าในมาผม10 บาท
น้องเปียกไหม นี่น่ารู้สึกว่า
เอาเนี่ยของจริงแล้วเด็กจิ๋ว แคมูลเจอของจริงแล้วเนี่ยแคมูล
เขาบอกเพื่อความปลอดภัยของท่านเราได้อยู่ที่นี่เก็บจับแน่นๆนะลูกเก็บจับแน่นๆนะเก็บจับไว้นะมันไม่ยอมจับไว้แน่
แคมูลเสียใจด้วย
ใจโลคิดถูกลุงนี่ไปอยู่กับใจโลดีกว่า มาแล้วของจริงฉันหน้าอย่าเปรี้ยวดิ
ของจริงมาแล้ว
แน่นๆพิมพ์ก่อนแน่นๆพิมพ์ก่อนแน่นๆ
คราวนี้ของจริงนะเด็กจิ๋ว
กลัวทำไงดีอ่ะ นี่กล้องวงจรปิดด้วย เปียกหมดเลยยาย
เด็กจิ๋วเป็นไงคะ
เปียก
สนุกไหมเด็กจิ๋ว
เปียกหมดเลยเนี่ยหน้าลงเปียกเลยอ่ะนี่หน้าเปียก
ไหนคุณแม่บอกเปียกนิดหน่อยไง
น่ากลัวมากมันเปียกมากตอนลงอ่ะใช่ไหมเอ้ย
ให้พี่เขาอุ้มไปลูก โอ้ แคมูลไหนบอกไม่เปียกไง
เดี๋ยวขอดูให้ทุกฟ้านิดนึง สภาพแบบ เดี๋ยว เอาไหม